เครุ เธอได้บอกให้ทาเครุหยุดรถ ทาเครุที่ได้เห็นก็ตะโกนบอกว่าอันตรายนะ จากนั้นที่ข้างสนาม อากิระก็ได้ใช้กล้องส่องทางไกลดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเพื่อนก็ถามว่านายเห็นอะไรอากิระ อากิระได้พูดว่านั่นคุณมิโอะนี่ แล้วในที่สุดเราก็ได้รู้ชื่อของสาวปริศนานะครับ ทาเครุก็ได้เดินมาหามิโอะ แล้วมิโอะก็พูดกับทาเครุว่าหนีไปด้วยกันเถอะ ทาเครุที่ได้ยินดังนั้นก็เลยถามว่าคุณพูดเรื่องอะไร มิโอะก็ได้ตอบว่าจักรวรรดิใต้ดินกำลังมาโจมตี ทาเครุที่ได้ยินดังนั้นก็เลยถามว่าคุณพูดเรื่องอะไรนะ ตัดไปทางอาณาจักรใต้ดิน อานากัสก็ได้พูดว่ามีคนทรยศอยู่ในสายลับโลกผิวน้ำของเรา แล้วจักรพรรดิเซบ้าก็ได้กล่าวว่าทุกยุคสมัยต้องมีคนโง่เขลา โลกเบื้องบนไม่มีอนาคตอีกต่อไป จักรพรรดิเซบ้าก็ได้สั่งโจมตีอย่าง